สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำผมมัดครึ่งหัวนะคะทุกคน ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้เรากดมาที่เมนูด้านซ้ายบนนะคะ และกด Prop กด Head และเลือกเป็นหัวฟักทองนะคะ พอได้แบบนี้ให้เราปรับเป็นสีผมดำเลย ทำได้แค่สีดำนะ เพราะว่าทำจากสีอื่นๆมาเนี่ยก็คือทำสีหัวทำได้แต่คือสีฟักทองก็คือทำไม่ได้นะคะ เพราะสีฟักทองเนี่ยพื้นมันพื้นสีมันเนี่ยเป็นสีขาวใช่ไหม พอไปเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็คือกลายเป็นสีที่เราไม่พอใจเลยอะ แบบทำแล้วแบบคือมันแปลกๆนะคะทุกคน ต่อมาให้เราเนี่ยปรับให้มันเป็นแบบแบนๆก่อนนะ ให้มันแบบแบนไม่แบนมากแต่ว่าให้มันนูนขึ้นมานิดนึง แล้วก็ปรับให้ความกว้างความยาวเนี่ย ความยาวก็คือเท่าผมหางม้า ความสั้นก็ความเอาความยาวก็คือยาวให้เท่าผมหางม้า ส่วนความกว้างก็คือ กว้างแบบกว้างกว่าหัวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับหัวด้วยนะ กลับหัวให้ตรง เอ่อ ตรงก้านแครอทเนี่ยให้ เอ้ย ก้าน ก้านฟักทองเนี่ยให้มันมาอยู่ กลับ กลับ กลับด้าน เอ้ย กลับหัวให้มันมาอยู่ทาง กลับหัวลงนะคะทุกคน แล้วเราก็ปรับไปเรื่อยๆจนกว่าตัวของฟักทองเนี่ย ตัวผมข้างในเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ ปรับแล้วจะดูเหมือนผมมากที่สุดนะคะ ก็คือเราต้องปรับให้มันแบบว่าปรับจนกว่ามันจะคือทรงผมมากที่สุดนะคะทุกคน ถ้าในคลิปนี้มีเสียงฝนหรือเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเรา เออ เราตอนนี้เราอัดคลิปตอนที่ฝนมันกำลังตกนะคะ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนด้วยนะคะทุกคน ก็ในบางคลิปช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียงฝนบ้างนะคะ เพราะว่าฝนก็ตกนะคะทุกคนก็เลยเราพยายามที่จะอยู่ใน อยู่ในที่ที่แบบว่าไม่ได้ยินเสียงฝนมากที่สุดแล้วนะคะ ถ้าได้ยิน ถ้ายังได้ยินอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ ถ้าดูจากอันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้อยู่นะคะ ถ้าเราที่จริงถ้าเราปรับให้มันแบบ ถ้าใครปรับได้ให้มันดีกว่านี้ก็คือจะ จะดีมากเลยนะ ดีกว่านี้อีกนะคะ ดีกว่าที่แป้งทำไว้อีกนะคะทุกคน แต่อันนี้เราก็ทำรอบแรกก็ทำสวยนะ แต่พอมาสอนจริงๆก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะทุกคน เป็นประมาณนี้เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนอะไรอีกก็กดไลค์กดติดตามมาได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย